นี่เปิดไง เฮ้ยนี่คือบ้านของเราในคืนนี้ กินริมสระ เดี๋ยวเขาเปิดก่อนนะ อันนี้ใช้ระบบคีย์การ์ดจ้า แบบนี้ อันนี้ของเราเสริมเตียงเป็นสามคน แต่ปกติก็คือจะมีเป็นเตียงนี้อาจจะน่าจะวางตรงกลางมากกว่าเพราะว่า
เออใช่ใช่
เออ ข้อ facility ของนะ จะมีทีวีตู้เย็น <laughs> พัดลมให้ด้วย
ขั้นต่ำขั้นต่ำ
ใช่ แล้วก็นี่ห้องน้ำจ้า เรามาดูห้องน้ำ
แอร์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 เย็นก็โอเค
ตาดา <laughs> เป็นแบบ
ห้องน้ำใหญ่มาก
โอเพน อาบน้ำตรงนี้ได้เลย มองเข้าไปก็คือเห็นเมฆฝน
แล้วก็ดูเมฆฝนที่เราเจอมาทุกวัน
สวยงาม เราอาจจะต้องอาบน้ำกับสายฝนนะจ๊ะ
ท่ามกลางสายฝน เราไปดูข้างนอกกันดีกว่า
ขอเขาอยู่บ้านริมทะเลกันนะ พวกบ้านแบบมีเด็ก แมวขึ้นไปเล่น ดูเหมือนกันกับน่ารักน่ากินกัน น่าจะเหมือนสัก